ง
ทำผมทรงเหนิงมา
ปุกกี้ทำผมทรงตาเหนิง
เหมือนอยู่นะ เหมือนอยู่นะ
ได้นะเห็นไหม
คำว่าเหมือนอยู่แปลว่า
เหมือนอยู่แปลว่า
เหมือนอยู่นะ
เหมือนอยู่แปลว่า
พี่ปิ๊กช่างว่าขอผมทรงต้าเหนิง
เหมือนมากพี่ปุ๊กกี้
เหมือนอยู่แปลว่า
อะไรไหมคะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
พี่ปุ๊กกี้วันนี้ค่ะมาเปิดโซนใหม่ Flavor Lab ค่ะ
ดีใจและเป็นเกียรติมากเพราะว่า
ชอบกินค่ะ
โอบกับกี้ทำรายการกี้สดโอบโซยแล้วพอเขาชวนมาเราสองคนเป็นคนชอบกิน
ชอบทาน
และเราก็มั่นใจว่าในโซน Flavor Lab เนี่ยเขาได้อัญเชิญร้านที่ต้องดีจริงๆ
ต้องเป็นแบบ number one อะที่เขาคัดมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะหลายร้านเมื่อกี้เราอยู่นี่
ใช่ เมื่อกี้เรา รับผิดชอบ KAGONOYA
เป็นสายชาบู
เขาให้กินเล่นๆ
ชาบูพรีเมียมเลย
เนื้อแม่เขากินไปสองถาดแม่โอบกินไปสองถาด
กินไปชิ้นแรกตาเหลือกไปแล้วตาเหลือกแล้วเป็นลมไปเลยอร่อยมาก
พี่จูนสาวิตรีพี่จูนสาวิตรีพิธีกรก็คือชวนคุยอยู่นั่น
จังหวัด อยากกินแล้วอยากกิน
เราก็จะกิน
พี่จูนเหมือนจะแบบ
แล้ว
พี่จูนก็จะอธิบายอยู่นั่นน่ะ
เหมือนถ่วงเวลาค่ะให้เราไม่ได้กินอะไรดีๆแล้วเราไล่ไปแล้วไม่ไปร้านอื่นละ
ใช่ซึ่งอร่อยมากอยากให้ลองค่ะ
พี่ได้กินปลาไหม อะไรนะคะ
กินปลาดิบปลาดิบ
ปลา
ปลาดิบ
ท้องแซลมอนเขาดีมาก
เขาเป็นแซลมอนเป็นนอร์เวย์แบบสดเนาะ
นอร์เวย์จาก เหมือนเชฟบอกว่าเขาเอามาขึ้นตรงนี้เลยแล้วเขาก็แบบละสไลด์แร่ตรงนี้
ค่ะ
ชอบมากค่ะ เก็บความ
กินไม่อยู่เลยค่ะ
อยากกินไว้ไม่มิดจริงๆวันนี้
ใช่แล้วพอพี่จูนชวนคุยนานมากเราก็ได้กินนิดเดียวแล้วพอเราได้กินปุ๊บเขาก็บอกว่าถึงเวลามาสัมภาษณ์แล้วเราก็มายืนกันตรงเนี้ยค่ะ
เราก็แอบชักสีหน้านิดหน่อยแต่ว่า
ยังไม่ทันได้กินไก่ทอดเลยอะค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
อะอย่างนอกจากที่ KAGONOYA ก็ยังมีอีกหลากหลายร้านด้วย
ใช่อย่าง
กุ้งทองก็บอกกุ้งทองเด็ดเหมือนกัน
โอ้กุ้งทอง
กุ้งทอง
แล้วKAGONOYA เราก็คือเปิดร้านใหม่ก็คือลด 20%
สำหรับ
เนาะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนเลย
ใช่ค่ะ
สำหรับใช่ลด 20%
อยากให้ฝากหน่อยค่ะเชิญชวน
แลบดอกเนาะ
ฝากเชิญชวน
เชิญชวนร้านเราไหมหรือว่า
มาโซนนี้ดีกว่า
โซนเลยเนาะ
มาโซน Flavor Lab
เพราะว่าคนไทยชอบกิน แล้วก็สยามดิสคัฟเวอรี่เนี่ยเขารวบรวมโซนร้านอาหารร้านอาหารดีๆ มาอยู่ในโซนนี้แล้ว
นี่คือชั้น3เนาะชั้น 3 Discovery เขาก็เปิดนี่ค่ะ
ชั้น 3 เนาะ
Flavor
Flavor Lab ค่ะ อยากกินอาหารมีทุกประเภท
มีทุกประเภทจริงๆ
แล้วก็ช่วงแรกนี้ดีมาก เพราะมันมีส่วนลด
ส่วนลด 20% สำหรับร้านที่เราไปนี้เนาะแต่ว่าอีกทุกร้านก็มีส่วนลดหมดเลยค่ะพิเศษ
ใช่แล้วค่ะ รถไฟฟ้ามาถึงเกยเดินลงมาแล้วก็กินได้ให้อร่อยได้เลยค่ะ
บางทีนึกอะไรไม่ออกเดินมา Flavor Lab
Flavor Lab สยามดิสคัฟเวอรี่ชั้น
จบเลย
3 ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนะคะขอบคุณนะคะ เรียบร้อยเนาะ
ถ่ายรูปนิดนึง
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เปิดนิดนึงนะคะ
ได้เลย
โถนางรันสองกล้อง
อ๋อ Run the world มาก
นางมีกล้องนี้แล้วนางมีกล้องนั้น
เหมือนต้าเหนิง
เหมือนอยู่ที่ออกมาล่าสุดไง
ที่ร้านเบียร์ ที่ร้านเบียร์
อันไหนไหน
ผมที่ร้านเบียร์
ต้าเหนิง
ต้าเหนิง
หนึ่งว่า หนึ่ง
ต้าเหนิงและเจเจ
เราเป็นใครอ่ะ
เป็นเจเจ
หนึ่งกับคิมว่านะคะคิมเบอรี่
คิมเบอร์รี่ คาดิเชียนค่ะ
ไหนคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอกล้องนี้นิดนึงนะคะ
เบกกี้หันให้น้องยัง
นี่ไง
ไม่เห็นผมบาง
ฉันโพสมืออยู่นี่ไง
อ่ะหนึ่งสองสามโอเคขอบคุณค่ะ
หนึ่งขอตัวค่ะ